ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง
คบและเคารพสัตบุรุษหมู่มิตรดี นะภาคเพียรทำความดีร่วมกัน แล้วก็ ภาคเพียรลดกิเลสไป นะทำสามอย่างนี่แหละสามอย่างนี่แหละ จะเป็นหัวใจสำคัญเลยที่จะพาชีวิตเราก้าวสู่ความพ้นทุกข์ และพัฒนาสิ่งต่างๆได้ดีที่สุดในโลก มันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งสติปัญญาก็จะดีขึ้น สติปัญญาก็จะดีขึ้นร่างกายก็จะดีขึ้น แล้วก็ สิ่งดีๆต่างๆก็จะมากขึ้น โรคเรื่องร้ายจะลดลง ความแววไวของ ปัญญานี่จะแววไวขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจะรู้จักสังเกตเร็วปั๊บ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 อะไรเกิดจากอะไรอะไรเกิดจากอะไรอะไรเกิดจากอะไร จะเร็วจะแววไว นะอย่างนี้เป็นต้น จะเร็วจะแววไวเวลาไปทำอะไรจะแววไวเร็วรู้เร็วโอ้อันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ทะลุทะลวงเร็ว พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าแทงตลอดธาตุทั้งปวง นะ กายคตาสตินี่แหละ การสานพลังกับหมู่มิตรดีใช้กายคือจิตที่อาศัยอยู่ในร่างนี้ มีคตาคติ ที่ไปเป็นสติ สติปัฏฐานสี่สติที่กำจัดกิเลสได้สติสัมโพชฌงค์ สติปัฏฐานสี่ที่กำจัดกิเลสได้จริง มีสติที่อ่านกิเลสและกำจัดกิเลสได้ เป็นสติที่อยู่ในศีล และจะเป็นโอ้โหจะเกิดสภาพที่พระพุทธเจ้าตรัสอุเบกขาห้า ปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาจะปภัสรา จะปริสุทธาจิตจะบริสุทธิ์หมดจด บริสุทธิ์จากทุกข์จากชั่ว ตั้งมั่นในสุขแท้ๆกับดีแท้ๆเลย ปริโยธาตานี่ถูกกระแทกกระทันกระเทือนด้วยผัสสะกี่ทีกี่ทีก็ จิตยังผาสุกผ่องใสไร้กังวลอยู่ได้บริสุทธิ์จาก ทุกข์จากชั่วอยู่ได้ ยังดีงามยังผ่องใสไร้กังวลอยู่ได้ มุทุแววไวนี่แหละที่พูดถึงตอนนี้อาจารย์อธิบายมุทุจริงๆที่อธิบายไปนี่เป็นเนี่ยมุทุแววไว จะแววไวที่จะเรียนรู้ว่าแววไวที่จะรู้อะไรเป็นโทษอะไรเป็นประโยชน์อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเป็นโทษอะไรเป็นประโยชน์ อะไรคือปัญหาของสุขภาพของร่างกายอะไรคือปัญหาของการงาน ก็จะแววไวมากโอ้อันนี้เป็นจุดพร่องจุดเป็นปัญหาโอ้อันนี้จุดเป็นประโยชน์ ก็จะแววไว นอกจากแววไวในการอ่านอาการของกิเลส อ่านอาการของกิเลสแล้วก็กำจัดกิเลสแล้วก็จะแววไว ในการดูแลสุขภาพแววไวในการงานจะ มีวิบากดีจะมีญาณปัญญาบวกวิบากดีเข้าไป จริงๆญาณปัญญาก็เป็นวิบากดีอย่างหนึ่ง นะ อ้าวแยกกันก็ได้นะมีญาณปัญญาที่แววไวที่จะอ่าน ข้อมูลต่างๆแล้วก็ เก็บข้อมูลต่างๆแล้วก็มีวิบากดีคอยช่วย ช่วยให้ได้เห็นจุดที่เป็นปัญหาจุดที่พร่องให้ได้เห็นจุดที่สร้างสรรค์ ในแง่เชิงต่างๆไม่ว่าจะคิดออกเองไม่ว่าจะมีคนบอกไม่ว่าจะมีเหตุปัจจัยเข้ามาแววไวปุ๊บปุ๊บปุ๊บแววไว ที่มีสิ่งดีๆเข้ามา ยิ่ง กุศลมามากๆมากๆยิ่งแววไวดี